เองเล่นดิ
เออพี่ไม้มันบอก Helen ป่าหน่อยกิจ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เล่นได้เดี๋ยวพี่ฟอร์เรนเอง
เฮ้ยเอาจริงเหรอพี่นี่ก็เรากะเอาตั้งแต่เกมแรกเลยเหรอเอาจริงเหรอพี่
จริงเฮ้ย เวนเจ
Helen ป่าเนี่ยนะ
มันได้ปะล่ะเฮ้ยมันต้องได้มันต้องได้ได้ได้พี่ว่าได้
นี่พี่จะเปิดคอนเทนต์ใส่ผมตั้งแต่เกมแรกเลยเหรอ
ใช่จัดเลยจัดเลย
ชนะได้ตีลังกาสิบรอบ เฮ้ยพี่วีชนะได้ตีลังกาสิบรอบพี่
อะไรคือตีลังกาสิบรอบ
ใจร้าวบอกว่าชนะได้ตีลังกาสิบรอบ
อะไรสิบรอบนะ
มันจะตีลังกาสิบรอบพี่ไหมอะถ้าสมมติว่าผมเล่น Helen ป่าชนะ
อ๋อได้
ช่วยกูฟาร์มด้วยนะซับกูไม่รู้จะฟาร์มเมื่อไหร่เสร็จเหมือนกัน
อยากไหมอยากได้ตีลังกาสิบรอบแล้วรอบสุดท้ายแบบว่าตีแล้วแบบพุ่งลงน้ำไปเลยอ่ะ
หรือไม่ก็กระโดดตีลังกากลับหลังก็ได้นะพี่ไม้
เออแล้วพุ่งรอบสุดท้ายแบบลงน้ำไปเลยนะ
อ่า
มันจะฟาร์มเสร็จชาติไหนวะนะ
เฮ้ยลากลากคลิปมาลากคลิปมามันน่าจะชิงได้ไม่รู้ได้จริงเปล่าแต่ลองดู
เอ๊ะแต่ถ้าเราเล่น Helen เงี้ย roam มันไม่น่าเป็นไอ้นี่ปะ roam มันน่าเป็น roam damage ปะ
ใช่ใช่มันจะเป็นพวกวันเดอร์ลิกเตอร์อะไรเงี้ยพี่
เออเราเราเราไม่ได้พูดไงมัวแต่แบบ มัวแต่
ผมก็ไม่รู้ว่าจะมาใส่คอนเทนต์กันเกมนี้ด้วยซ้ำพี่ โอ้กูว่าฟาร์มวันนี้เสร็จพรุ่งนี้ป่ะกูว่าข้ามหลุมนี้ไปเถอะ <laughs> ไปเลยเพื่อนไปกลางกันดีกว่าเราต้องเล่นแบบแผนเล่นแบบรอบคอบรัดกุม
มันไอ้มามองตอนหลังมันน่าจะ เอ้ย roam มันไม่มี damage ด้วยว่ะ
ฮิวให้แบบสวยๆสวยเปิดบัตรไป โอ้โหฟาร์มวันนี้เสร็จพรุ่งนี้กูว่า พี่มาแท็กกลางแล้วน้อง
tulen น่าจะดูพอได้
หิวให้ไอ้นกกระจิบติดเลสติดเลสติดเลสแล้ว โอ้โหเฮ้ยตายลาวิวตายลาวิวตายตีอยู่ตีอยู่นกกระจิบจุกจิกจกโดนโดนโดนชิงพี่ชิงชิงชิงตายแล้วเนี่ยตายแล้วเนี่ย
เอ้ ยตัวนั้นตัวนั้นเออ
เอาพอก่อนก็ได้โอเคโอเค
ฮิวปะวะฮิวปะวะ
ป่ามันโผล่บนว่ะเฮ้ยหายาอย่าเดินไปทางนั้นเฮ้ยเวลสี่พอดีแต่ตายสองโดด
พอกันพอกันรอเรียกรอเรียกพอแล้วพอแล้ว อี อย่าโลมก็ตายว่ะอ้าว
เฮ้ยเฮ้ยมันเก่งกับซับเหรอวะมาดิกูมีอันตีนะเว้ย
<laughs> ไอ้ข้างตรงกลางไม่น่าต่อเลย กูกดดันนะเนี่ยกูเป็น damage อีกหลักอีกตัวนะเนี่ย พี่ก็ไม่รู้พี่ชนะมันหรือเปล่าปกติเล่นป่าก็วิ่งออกมาล้านอย่างเดียวอะ
เทคนิคการฟาร์มอะไรกัน โอ้ยพี่ไม้ เฮ้ยพี่วีตัดเลสได้ตัดเลยนะพี่
อ่าอ่าอ่า
แต่เคลียร์ล่างก่อนก็ได้ครับ เฮ้ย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 ทำพี่กูเหรอพี่วีไหวไหวไหวพี่ผมหิวผมหิว หิวแล้วพี่วี เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
รีบันตีเลยกูขอโทษ ไอ้
นกกระจิบจึกจักจึกจักกึกกักกึกกักอันติหิวหิวกูหิวแล้ว
กูน่ารีบันตีเลยวะ
tulen โอ้เอา tulen มาทำแต่ว่าน่ะ
เฮ้ย tulen มา tulen เจ็บ
ตายเฉยขอละวัยรุ่นวัยรุ่น
เฮ้ยปล่อยปล่อยตายปล่อยตายหมด
นกกระจิบ ว่าไม่ต้องช่วยฟาร์มก็ได้นะเพื่อนช็อตนี้ต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นแล้วแหละกูว่า tulen เอาบูวันเดอร์ฮายาเอาเลสได้เลยเดี๋ยวกูยืนกลางเป็น sup ให้
เออเป็นเหมือนซับไปเลยปะ
เออใช่ตัวผมมันโง่แล้วทำไม่ได้แล้ว
เออ แต่ว่าก็เดินไปแบบเออ
จะให้มานั่งฟาร์มแบบนี้กูว่าไม่ชนะแต่อย่างน้อยเอา spell ป่ามาแล้วก็เริ่มต้นด้วยป่าถือว่ากูเล่นป่าแล้วก็แล้วกัน
เออใช่
เฮ้ยเฮ้ยทีมเราเก็บสามอ่ะพี่ทีมเราแบกทีมเราแบก เฮ้ยเฮ้ยตรงกลางอาจจะได้นะครับพี่เพราะว่ามันโผล่บนหนึ่งบนหนึ่งบนล่างหนึ่งแล้วไงถ้าเราได้บนถ้าเราได้กลางได้เปรียบนะเราดินป้อมด้วยผมตัวผมโง่พี่ตัวผมโง่ผมไปกันล่างให้
พี่ว่ามัน สี่ ไม่มีอะไรไม่มีมึงจะวิ่งไล่กูกวนเดอร์ให้เกียรติกูด้วย กลางกลางมาอีกกลางมาอีกเวฟว่ะ เคลียร์ล่างได้ปะเดี๋ยวเคลียร์กลางก่อน
ไม่ไม่ได้ป้อมไม่ง่ายหรอกไอ้สัสมาเด็
ว่าเดี๋ยวลงไปช่วยลงไปช่วยเดี๋ยวกูไปช่วยบน
มันจะตีผมมันจะตีผมผมตายผมตายผมตายแต่ล่างจะแตกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
เทียบของวะ
ulti ไปแล้วนะอาเรนอะอาเรนอาเรน ulti ไปแล้วนะอาเรนเอ้ยกู
แตกวะแตกวะ
solo กู solo กู solo queue โอ้โหกูเก่งจังวะ พี่ยังอยู่ blue นะพี่มันจะกำลังจะไปปิดพี่ระวังพี่วีไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยเราทำทำทำบนเลยไหมวัยรุ่นเอ้ยจะไปปิดจริงเหรอ ulti ด้วย
มันโดดใส่กูหมดแล้วมันโดดใส่กูหมดแล้ว
ไอ้เพื่อนเราไม่ได้ซ้อนนะพี่ตรงกลางกันนะเอา
มันหมดแล้วมันหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยกูแทงกูแทงล่ะเล่นหน่อยฮิวฮิวแล้วโอ้โหไหล
เฮียไปค้าง
ไหลแน่ช็อตนี้กูว่าไหลแน่อย่าอย่าโดดอีกทีอย่าโดดอีกที
มันโดนอะไรมันโดนลาวิวเหรอ
อย่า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 สุดอย่าสุดอย่าสุดอย่าสุด
เคคลิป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 
ฮิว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 น่าจะไม่ไหวนะพี่ตรงกลาง
อายาเคคลิปอายาเคคลิปอายาเคคลิปเคคลิปเคคลิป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 ได้อยู่คลิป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 ได้อยู่ฮายาเออยิงคลิปเออพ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 อ
จริงจริงจริงเออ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 เอ้ยอะไรของมึงนะฮะอะไรอะไรลาวิวกูฮิวป้อมได้ปะวะ เฮ้ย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 มันจะตายพี่มันจะตายมันจะตายผมจุกจิกจุกจิกจุกจิกให้โอเค เอาบัตรให้ได้นะสวย
เออก่อหัวกูก่อหัวกูก่อหัวกูช่วยด้วย
เออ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 เฮ้ยไปหายาแบกอยู่ช็อตเนี้ยได้ได้ได้
ทีนี้น่ารำคาญจังวะ
จึ๊บ
โอเคอันเลนอันเลนอันเลนกำลังลงมา
จึ๊บ
อันเลนลงมาโอเคอันเลนไม่ลงบัตเตอร์ไฟอยู่แล้วเอ้ยมันเอ้ยมันเกาะมั่วมันเกาะมั่วมันเกาะมั่ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหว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 มันโยนมันโยนมันโยน ulti โซนมันไม่กล้าเข้าหรอกตัวผม skill สวย
บัตเตอร์ไฟจะเข้าจากทางขวานะเล่นได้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 
เอากลาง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 พี่เอากลางเอากลางเอากลางเออ
แล้วกู แม่งเอ้ย
เฮ้ยมันเหลือสามพี่มันเหลือสามตรงกลางไม่มีอะไรทำแล้วเราต้องไป object เราต้องไป
ไอ้ บัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟ
object พี่ นี่นี่เราเออพี่ไปเคลียร์ล่างเฮ้ยเฮ้ยตัวเดียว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 พี่วี
พี่ไปเคลียร์ล่างก่อนดีไหม ใครก็ได้ดิกู skill ว่าวแบบรัวๆเลย
ผมนกกระจิกผมนกกระจิกแล้วผมจะจิกแล้วผมลงกด punish ด้วยเรียบร้อยไปบนก็เข้มเข้าแต่พี่ไปกันล่างก็ได้เดี๋ยวผมส่งหายาไปเอามังกรกับข้างบน
สวยสวย ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยกูว่าเกมเราได้เปรียบแล้วนะเอาจริงๆ
ไม่เสียเปรียบตรงไหนพี่
เออตอนเนี้ยมันล็อกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมึงไม่มาตีโอ้โหมึงไปไฟกลางกันทำไมวะคีบบนเข้าอ่ะไปรุ่น
กูกลายเป็นคนพูดเงียบไปเลยกิจแม่งพูดรัวเอาเลย
มันต้องคอเกมไงพี่
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากตอนนี้นะอยากให้ใจร้าวแบบ
ตีลังกากลับหลัง
ใช่ไหมเออ
ใช่เอ้ยกูได้ตัดเลือดแล้ว
ไปเอาเอามังกรไหมเอามังกรปะเอามังกรได้ปะ
เจอกูเอาใช่ใช่เอาได้พี่เอาได้เอาได้ผมว่า team fight เราเก่งกว่าเยอะเลย เฮ้ยเฮ้ยเราบิวโดน
โอ้ย
เฮ้ยบัตจะเล่นวะ
สามแตกนะ
ไอ้บัตมันเล่นวะ ผมหิวผมหิวผมหิวพี่พี่ผมหิวผมหิวผมหิวเล่นเลยพี่ผมหิวผมหิว
มึงอยู่ไหนวะมึงตัวไหนเนี่ย
ก็หิวพี่อยู่ไงเฮ้ยอลิสโยนเฮ้ยเราเลี้ยวอยู่เอาซ้ายมัน
เออ
ulti ไปแล้วไหวไหวถ้าถึงก็ไหว
เออใช่ใช่ใช่เป็ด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 
stun ตายไป
<laughs> ไอ้สัตว์เป็นคนคิวด้วยนะ มอง Helen ไม่ออกเลย
เลนวับพุ่มล่างแบบเนียนๆเดี๋ยวผมไปกันให้พี่วีเอา
เวฟเวฟ
object ก็ได้นะครับตัวผมมันโง่อะตี object ไม่ได้ไปมึงไม่ต้องมาเล่นกูก็ได้เพื่อนข้างล่างเดี๋ยวกูกันเอง
ฮายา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 เล่นฆ่ามันได้นะไอ้ธนูไปนะธนูไปนะ
เฮ้ยเจอเจอโดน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 
เฮ้ยเวฟเราเคลียร์สูงขนาดนั้นเลยวะไอ้สัตว์
อีกนกกระจิบนกกระจิบกูฮิวให้ห่างๆกันหน่อยเดี๋ยวมันเกิดฉายตีตีโดนไปดิ
tulen ต้องออกตัดเลือดเอาไม่ต้องแล้วไอ้กิจออกแล้ว
มีแล้วพี่ผมมีแล้วผมมีแล้ว
ไอ้ไอ้นั่นไปมึงไปเติมเลือดหน่อยไหมเพื่อน
ผมฮิวให้ผมฮิวให้ไม่ต้องตื่นเต้น ระวังนะพี่วีผมไม่เห็นบัตเดี๋ยวมันไหลลัมเบอร์มาใส่พี่ข้างบนข้างบนข้างบนเฮ้ยปิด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 ทันไหมปิดทันไหม กูฮิวให้ก่อนเลยมา เฮ้ยฮิวแรงเหมือนกันนะเนี่ยพี่ฮิวเป็นสองพันเลยอะ เฮ้ยเอาเลยเหรอพี่วีเอ้ยแต่ที่พี่ตีป้อมก่อนก็ได้นะ เอาผมตีให้ ผมมีฮิวไม่ต้องห่วง ฮิวดูดิพี่วีฮิวโคตรแรงเลย
ยังมองตัวมึงไม่ค่อยเห็นเลยวะ
ฮิวที่พันห้าพี่ง่ายๆกูดาวหกวิ
เบาได้เบาพี่บีเฮ้ยใจร้าวมันจะมาไอ้นี่แล้วว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เริ่มเบาได้เบาแล้วว่ะ นี่กูเบาเลยนะเว้ยกูเล่นอากิจแล้วความสามารถกูดอกแบบ เยอะอยู่นะเว้ย
ฮิวครับ เอาเลยเหรอครับ อันติเฮ้ยมันเข้าผมบัตมันเข้าผม เอ้ยมึงกูเลือกผิดเป้าเฮ้ยกูหิวกูหิวกูถึกมากมาดิมึงโยนเหรอไหวเหรอเพื่อนเอาเอากูไม่ลงไอ้สัส
มาหมดป่ะเหลือเหลือเหลือลิตรเหลือลิตร
รวมรวมกลุ่มรวมกลุ่มครับผมหิวให้ผมหิวให้อลิสอันแค่อันติแบบกิ๊กก๊อกพี่เดี๋ยวผมหิวให้
เฮ้ยจบเลยวะเนี่ยจบเลยวะเนี่ยมันจบเลยด้วยวะ
พี่วีมีอันติป่ะพี่ถ้ามีอันติก็ใส่แม่งเดี๋ยวผมหิวให้เดี๋ยวผมหิวให้เดี๋ยวผมหิวให้
ไม่มีมีสองวิมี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 
มาดิ เอาลัมเบอร์ทำอะไรของมึงเนี่ย
ไอ้ตาย ตาย เฮ้ยจบได้ป่าวะลาวิวเกิดอ่ะกิดพูดดิ
ไม่ได้พี่ไม่ได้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 พี่ไม่ได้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 
ได้วะเออโอเคถอยไม่ได้ก็ถอย
เฮ้ยกูโดนสตัน
ไปนะ
ไปเลยพี่ไปเลยไปเลยผมตายช่างมันตัวผมมันโง่ทำได้แค่นี้แหละ
กลับไปตั้งลำใหม่ไหม
ใช่พี่ตั้งลำใหม่พี่พี่หนีผมดิผมยิงไม่พี่วะ
กูเอาจริงพี่ตาบอดสีเว้ย กูตาบอดสีแล้วกูแบบงงมองไม่เห็นตัวแบบมันไม่ชินอ่ะมันไม่เขียวแบบตัวนั้นอ่ะ
มาเด้ มาเด้กูหิวแรงนะ มาเด้
ไอ้เคลียร์เคลียร์ไว้ก่อนเคลียร์ไว้ก่อนไหมไอ้เหี้ย
ใช่ดิเดี๋ยวนี้ก็ นี่ก็ใจเกเรกับพี่วีแล้วนี่
ธรรมดาพี่มันรอ
แป๊บหนึ่งนะพี่แป้งผมกำลังทำภารกิจตีลังกาเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮายาลำฮายาลำสุดฮายาลำสุดฮายาลำสุด
เฮียสู้ได้ปะเนี่ยพี่ไม่อยู่นะ
แล้วผมหิวให้ผมหิวให้เฮ้ยมันติดสโลว์พี่ได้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 ติดติดนกติดนกติดนกนกกระจิบไอ้
พี่มาพี่มา
tulen กูตายปะเนี่ย สวย ทันไหมทันไหมทันไหมเฮ้ยพี่วีข้างบนพี่เฮ้ยเดี๋ยวผม
ใช่ใช่ใช่กูต้องรีบมาช่วยพวกมึงไงไฟเนี้ย
ตั้งใจเล่น
แต่พี่เคลียร์เวฟหนึ่งแล้ว
เฮ้ยถ้าพี่วีไปถ้าพี่วีไปเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพาฮายาไปจบกลางเลยพี่วีจันบนได้ผมมั่นใจพี่วีอย่าแพ้เด็ดขาดนะพี่
อ่า
เฮ้ยฮายา
กูแพ้กูเฮียเลยนะเนี่ย
ฮายามา ห้ามแพ้นะพี่เด็ดขาด
เคลียร์เกมอยู่
ห้ามแพ้เด็ดขาด
ไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้กูมาแล้ว
ขอแค่เกียร์คีพอขอแค่เกียร์คีเชี่ย ตีลังกาเปล่า
ไอ้ใจแล้วปิดหูทำ เออ ชนะว่ะใจ
ชนะได้ไงวะ
ไอ้กูก็ไม่รู้กูสู้อันเลนได้หรือเปล่านะ ดีนะลูกเพจแม่งเสือกเล่นดีกันหมดเลยตูลง tulen เนี้ย
โอ้โห damage หกเปอร์กูเหลือจะเชื่อ
มันไม่มี damage ให้ใส่ฝั่งตรงข้ามเลยไม่ใช่เหรอไอตัวเฮเลน
ไม่แต่ damage damage กิจน้อยไม่นับดิ damage กิจน้อยเกินอ่ะ
เกี่ยวอะไรพี่พี่บอกให้ผมเล่น jungle แค่นี้ผมก็บรรลุแล้ว
เออ มึง
รักษาคำพูดด้วยนะครับ
มึงท้าเล่นๆได้ไหมเนี่ย
มันก็ก็ตอนเช้าผมเล่นเนี่ยพี่แล้วผมแบบยับเลยผมก็เลยว่ากิจก็ไม่รอดหรอกก็เลยแบบลองพิมพ์เล่นๆดูเรียบร้อย